ฉันได้เงินโอ้ย ฉันได้เงินน่ะ
เฮ้ย ผมได้ทอง
ตาฉันบ้าง โอ้โห ฉันได้เงินด้วยแหละ
เฮ้ยได้เงินเหมือนกันเลยอะ
เอาอันนี้ละกัน
โอ้ สร้อยทอง
เอาละครับ ได้โบนัสกันครบทุกคนแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
โบนัสนี้นะครับ ผมให้ทุกคนไว้เพื่อเป็นแรงใจในการทำงานนะครับ หลังจากนี้ไปก็ขอให้ตั้งใจกันทำงานด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะบอส ฉันเนี่ยนะคะจะตั้งใจทำงานให้สุดชีวิตสุดฝีมือเลยค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับบอส บอสให้โบนัสเราทุกปีเลยครับ พวกเราดีใจมากเลยครับที่ได้ทำงานอยู่บริษัทนี้
ยินดีครับ งั้นก็แยกย้ายไปทำงานกันได้แล้วนะครับทุกคน
ครับ
ค่ะ
เออบอสคะ ทำไมบอสถึงเลือกให้โบนัสกับพนักงานทุกคนนะคะ ทั้งๆที่ตอนนี้บริษัทเรากำลังขาดทุนนะคะ
เบาๆนุช เดี๋ยวพนักงานคนอื่นได้ยินหมด
ขอโทษค่ะ
ที่ผมให้โบนัสพนักงานทุกคนเนี่ย ก็เพราะว่าผมอยากให้ครับ เพราะว่าพนักงานทุกคนคือครอบครัวผม ที่ทำงานด้วยกันมาหลายปี แล้วก็กว่าจะพากันมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย การที่ผมให้โบนัสพวกเขาเนี่ย ก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานนะครับ
แต่เงินของบริษัทที่ท่านประธานเอาไปซื้อทองแจกพนักงานก็เยอะอยู่นะคะ ไหนบอสจะต้องแบกค่าเงินเดือนของพนักงานอีก แบบนี้บริษัทเราอาจจะเจ๊งก็ได้นะคะ
อย่าพูดว่าเจ๊งสิคุณนุช ผมเชื่อนะครับ ว่าตราบใดที่พนักงานทุกคนยังตั้งใจทำงานเนี่ย บริษัทเราไม่มีวันเจ๊งแน่นอนครับ ไป รีบไปทำงานต่อดีกว่า
ค่ะ
บริษัทกำลังจะเจ๊งอย่างนั้นเหรอ แย่แล้ว เราต้องรีบไปบอกพนักงานทุกคนแล้ว ทุกคนฟังทางนี้ ฉันมีเรื่องสำคัญจะมาบอก
เรื่องอะไรเหรอครับพี่แอน
มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยอะบริษัทของเราตอนเนี้ยมันกำลังจะเจ๊งอะ
ฮะบริษัทกำลังจะเจ๊งแบบนี้ก็แย่ดิ
นั่นน่ะสิ ถ้าบริษัทกำลังจะเจ๊ง แล้วพวกเราจะอยู่ยังไงอะ
ฉันว่าบอสต้องไล่พวกเราออกหมดแน่ๆเลย
ไม่เอาอะ ฉันไม่อยากตกงาน ถ้าจะรอให้บอสไล่ออก สู้ฉันลาออกไปสมัครงานที่อื่นจะดีกว่า
เออจริงด้วย
ฉันเห็นด้วยนะ ไหนๆบริษัทก็จะเจ๊งแล้วใช่ไหม ดีนะที่พวกเราไหวตัวทันน่ะ ไม่งั้นน่ะ พวกเราตกงานกระทันหันแน่ๆอะ
นี่ทุกคนครับ ผมว่าใจเย็นๆกันก่อนดีกว่านะครับ
โอ๊ย ไม่ยงไม่เย็นมาเล่า ฉันจะไปยื่นใบลาออก จะได้รีบไปหาสมัครงานที่อื่นต่อ
ฉันเห็นด้วย
ฉันก็ด้วย
ถ้าอย่างนั้นพวกเราไป ไปเร็ว
พี่แอน
อยู่ต่อเนี่ยพี่
โอ๊ย อยากอยู่ก็อยู่คนเดียวอยาก นี่ค่ะ ใบลาออก
นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ พนักงานเกือบครึ่งบริษัทมายื่นใบลาออกกันหมด
อย่าว่าแต่พวกเราเลยค่ะ คุณเองเนี่ยก็ควรเขียนใบลาออกด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตอนเนี้ยบริษัทเนี่ยกำลังจะเจ๊งไม่ใช่เหรอคะ
นี่พวกคุณรู้ได้ยังไง
รู้ได้ยังไงเนี่ยไม่สำคัญหรอกค่ะ แต่ว่าที่สำคัญตอนเนี้ยคือบริษัทเนี่ยกำลังจะเจ๊ง พวกเราเนี่ยก็เลยขอลาออกไปเริ่มต้นชีวิตที่ทำงานที่บริษัทใหม่ที่มันมั่นคงกว่านี้อะค่ะ
ใช่ เพราะไม่มีใครอยากเสี่ยงทำงานกับบริษัทที่กำลังจะเจ๊งหรอกนะ
ไป
บอสคะ พนักงานเกือบครึ่งของบริษัท พากันมายื่นใบลาออกหมดเลยค่ะ
ฮะ อะไรนะ พนักงานเกือบครึ่งบริษัทลาออก นี่มันเกิดอะไรขึ้นนุช
พนักงานคงจะได้ยินตอนที่เราคุยกันนะคะ เรื่องที่บริษัทกำลังจะเจ๊ง
นี่ถ้าลาออกกันเกือบครึ่งบริษัทเนี่ย บริษัทได้เจ๊งจริงๆแน่
เออบอสคะ
มีอะไรเหรอครับ นุชนี่คุณ
ฉันขอโทษนะคะบอส คือฉันก็รักบริษัทนี้เหมือนกัน แต่ฉันมีลูกที่ต้องดูแล ฉันขอเลือกปากท้องกับลูกก่อนบริษัทนะคะ
ครับ ผมเข้าใจครับ
ฉันขอโทษจริงๆนะคะบอส
โอ้ย ถึงเวลาที่ฉันต้องปิดบริษัทจริงๆแล้วเหรอวะเนี่ย
เจ๊ได้ยังเนี่ย
รอแป๊บนะจ๊ะ รับตำอะไรดีจ๊ะ เอ้า ไอ้
เอ้าพี่แอน บังเอิญจังเลยนะครับอันนี้ร้านส้มตำพี่เหรอ
ใช่จ้ะ ไม่เจอกันตั้งนานนะเนี่ย เนี่ยร้านส้มตำพี่เอง พี่ได้เงินโบนัสมาจากบริษัทเก่าอ่ะ พี่ก็เลยเอามาเปิดร้านส้มตำส่วนลูกค้าเนี่ยก็เป็นลูกค้าเก่าๆทั้งนั้นแหละ คนที่บริษัทอ่ะ นี่ไงสองคนนั้นจำได้ปะ
อ๋อ จำได้สิครับคนเคยทำงานร่วมกันมา
โห นี่แต่งตัวดูดีมากเลยนะ คงได้บริษัทใหม่และตำแหน่งสูงสิท่า อุ๊ย มีรถสวยๆขับด้วยอะ
โหเจ๊ไอ้มันจะได้งานตำแหน่งสูงได้ไงมันจบแค่มหกเอง
นั่นน่ะสิ สงสัยจะได้เมียรวยแน่เลยใช่ไหม
หูยอิจฉา ดูอย่างพวกฉันสิ ออกจากบริษัทเดิมอะนึกว่าจะได้งานทำดีๆ สุดท้ายก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยแหละ แถมเงินเนี่ยก็ยังไม่ได้เท่ากับบริษัทเก่าด้วย ขายส้มตำอะโบนัสก็ไม่มีโว้ย
ที่ฉันมีรถสวยๆขับเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าฉันมีเมียรวยหรอกนะ แล้วก็ไม่ได้ไปทำงานที่ใหม่ที่ตำแหน่งสูงหรอก แต่เป็นเพราะว่าหกเดือนที่แล้ว ฉันไม่ได้เลือกลาออกเหมือนกับพี่ แล้วก็พวกเธอ
อ้าวไอ้ยังไม่กลับอีกเหรอ นี่ก็ดึกแล้วนะ อย่าบอกว่า นายจะมาลาออกอีกคนนะ
ไม่ใช่ครับ ผมไม่ได้จะมาลาออกครับ และนี่ก็ไม่ใช่จดหมายลาออกด้วยครับ นี่เป็นแผนงานที่ผมทำมานำเสนอบอสครับ
หมายความว่ายังไงไอ้ ฉันไม่เข้าใจ
ผมนั่งทำแผนงานนี้ทั้งวันเลยนะครับ แผนงานนี้คือแผนงานที่จะทำให้บอส สามารถประคองบริษัทไปต่อได้ครับ
เดี๋ยวก่อนนะไอ้ ในขณะที่พนักงานคนอื่นเขามายื่นใบลาออกกันเนี่ย นายกลับไปนั่งทำแผนงานเพื่อที่จะให้บริษัทไปต่อได้เนี่ยนะ ฉันไม่เข้าใจอ่ะ นายทำไปเพื่ออะไร
เพราะว่าบอส เคยให้โอกาสผม ตอนที่ผมยังเป็นแค่ คนกวาดขยะครับ
มาทำงานกับฉัน
คุณจะมาชวนคนกวาดขยะอย่างผมไปทำงานด้วยเหรอครับ
ใช่ นี่ว่าแต่นายจบอะไรมา
ผมจบแค่ม หก ครับ
งั้นดีเลย ฉันว่าคนอย่างนายเนี่ยควรได้โอกาสทำงานดีๆนะ
คุณ จะให้โอกาสผมจริงๆเหรอครับ ผมจบแค่ม.ปลายนะครับ
ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย ฉันเชื่อเรื่องการให้โอกาสคนนะ ถึงแม้จะไม่มีวุฒิปอตรีมาเนี่ยฉันก็รับ ขอแค่ตั้งใจก็พอ ส่วนเรื่องความรู้ความสามารถเนี่ยมันฝึกกันได้ รับใบสมัครไปซะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมจะไม่ทิ้งบอสกับบริษัทแน่นอนครับ
งั้นเดี๋ยวนายลองเสนอแผนงานที่นายว่ามาสิ
ครับ แผนงานนี้คือการลดสเกลงานลงครับ ตามจำนวนพนักงานที่เหลืออยู่ของเรา ข้อดีของการที่พนักงานครึ่งหนึ่งลาออกไป ก็คือนะครับ บอสจะไม่ต้องแบกรับภาระเงินเดือนของพนักงาน เอาเงินในส่วนนั้นมาหมุนในบริษัทแทน เพื่อให้บริษัทประคองตัวได้ แล้วเรา ค่อยขยายสเกลงานให้ใหญ่ขึ้นแล้วจ้างพนักงานเพิ่มครับ
อืม จริงสินะ ที่ผ่านมาเนี่ย ฉันยอมทำทุกอย่าง ยกเว้นไล่พนักงานออก เพราะกลัวว่าพวกเขาจะตกงานแล้วก็ไม่มีรายได้ แต่พอบริษัทมีปัญหาเนี่ย พนักงานพวกนั้นกลับพากันลาออกแล้วก็ทิ้งบริษัทไปดื้อๆแบบนี้ อุปสรรคและปัญหาเนี่ย มันช่วยคัดคนได้จริงๆนะ
บอสอย่าเพิ่งถอดใจนะครับ ถ้ามีอะไรให้ผมทำได้ บอสสั่งผมมาเลยนะครับ ผมจะทำอย่างเต็มที่แน่นอน จนกว่าบริษัทจะกลับมามีกำไรอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบใจเว้ย
เฮ้ย ไอ้ ฉันว่ามันขาดอะไรไปสักอย่างว่ะ นี่ครับบอส พนักงานใหม่ของเรา digital marketing ครับ จะมาช่วยด้านการตลาดของเราครับ
ดีเลยครับ เพราะตอนนี้การตลาดเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้คุณภาพของงาน ยินดีที่ได้ร่วมงานนะครับ
ยินดีเช่นกันครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
มาเริ่มกันเลย
ครับมา
คิดว่าไงครับ
แบบนี้น่าจะรุ่ง เฮ้ ฉลองที่บริษัทของเราเนี่ยทำกำไรได้ตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในแค่หกเดือนเองนะ ขอบใจมากนะเว้ยไอ้ ที่อยู่สู้กันมาเนี่ยจนทำให้บริษัทกลับมายืนได้อีกครั้งหนึ่ง ขอบใจมากนะเติ้ลที่เข้ามาช่วยทำการตลาดให้เนี่ยจนตอนนี้บริษัทกลับมาเป็นที่รู้จักอีกครั้งละ
ยินดีครับบอส ถ้าบริษัทเราไปรอดอะงานของผมอะก็ไปรอดเหมือนกัน
อืม อืม
โบนัสของนาย
นี่บอสให้ทองเลยเหรอครับเนี่ย ขอบคุณครับ
ส่วนนี่ ของนายไอ้
บอส นี่มันกุญแจรถเลยนี่ครับ
ก็ รางวัลของคนซื่อสัตย์ไง
ขอบคุณมากครับ
อ่ะชนต่อให้หมด มา หมดแก้ว
เดี๋ยวนะ บริษัทยังไม่เจ๊งเหรอ
หูยแถมแกยังได้รถสวยๆเป็นโบนัสอีกเหรอเนี่ย
เป็นไปได้ไงเนี่ย
ที่มันเป็นแบบนี้เพราะว่าฉันไม่ได้เลือกลาออก แต่เลือกที่จะซื่อสัตย์กับบริษัทจนถึงที่สุด จนบริษัทกลับมายืนได้อีกครั้งหนึ่ง และตอนนี้ ฉันก็ไม่ใช่พนักงานธรรมดาแล้วด้วยนะ ฉันเป็นถึง ผู้ช่วยของบอสนะ
ฮะ โอ๊ย ไม่น่าลาออกจากบริษัทเก่าเลยอะออกมาดูดิชีวิตลำบากกว่าเดิมอีกโอ๊ย
แต่พี่ก็เลือกที่จะลาออกนี่ครับ ทั้งๆที่บริษัทก็ดีกับพวกพี่มากให้โบนัสพวกพี่ทุกปีไม่ว่าจะตอนได้กำไรหรือตอนขาดทุน แต่พอบริษัทมีปัญหา พี่กับพวกเธอสองคน ก็เลือกที่จะทิ้งบริษัทไป ถ้าพวกพี่ไม่เลือกที่จะทิ้งบริษัทไป ป่านนี้พวกพี่คงได้รับโบนัส ได้เลื่อนตำแหน่งและก็คงมีชีวิตที่ดีกว่านี้แน่นอน ส้มตำไม่เอาแล้วนะครับขอไปกินร้านอื่นที่มีคุณภาพกว่านี้ดีกว่า
โอ๊ย ไม่น่าลาออกเลยเว้ย เอาไปนั่งสิเดี๋ยวตำส้มตำให้
โอ้ที่รักผมคิดถึงคุณจังเลยอ่ะ
ฉันก็คิดถึงคุณเหมือนกันค่ะ
ที่รักวันนี้เนี่ยผมทำงานมาเหนื่อยมากเลยอ่ะขอกำลังใจหน่อยสิครับ
สู้ๆนะคะ
วันนี้คุณจะมานอนที่บ้านใช่ไหมคะ
ที่รักคะพรุ่งนี้ฉันซื้อขนมไปฝากนะคะ
พรุ่งนี้ทานข้าวด้วยกันนะคะ
พูดเลยของมันวะ ตอบโอเคไปก่อนแล้วกัน โอเคครับที่รักงั้นเอาเป็นว่าวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับรักนะอะจุ๊บจุ๊บ
ทำไมวันนี้เบคุยน้อยจังอะ คืนนี้เจอกันนะคะ
เจอกันคืนนี้นะคะ โอ้โห อย่างนี้ก็แสดงว่าวันนี้เนี่ยไปนอนค้างห้องบิวได้สิ ทาดา นี่ ผมซื้อสตรอเบอรี่ของโปรดมาให้คุณด้วยนะ
เดี๋ยวนะคะเบ คุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ฉันชอบกินช็อกโกแลตค่ะ ไม่ใช่สตรอเบอรี่
เชี่ย สงสัยน่าจะจำสลับกับแบมแน่เลย อ๋อ คือพอดีช่วงนี้ผมทำงานหนักไปหน่อยครับ สมองน่าจะเบลอๆ ขอโทษด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เข้าห้องในกัน
ฝัน ฝันจ๋า คิดถึงจังเลยอะ
ฝันงั้นเหรอ นอนละเมอเรียกชื่อคนอื่นแบบเนี้ย แสดงว่ามันไม่ได้มีแค่เราคนเดียวเหรอ เฮ้ย นี่เบมีโทรศัพท์สามเครื่องเลยเหรอ คนบ้าอะไรวะ มีโทรศัพท์ตั้งสามเครื่อง มันต้องมีอะไรมากกว่านั้นแน่ๆเลยอะรหัส รหัสอะไรวะ วันเดือนปีเกิด เฮ้ย เฮ้ย ใช่จริงๆด้วย เฮ้ย ทำไมมือถือทั้งสามเครื่อง โทรออกเวลาเดียวกัน แถมชื่อยังเป็นที่รักเหมือนกันด้วยอะ
ฮัลโหลค่ะที่รัก โทรมามีอะไรเหรอคะ
นี่เธอเป็นใครอ่ะ แล้วทำไมมือถือเบย์อยู่กับเธอ
แล้วนี่เธอเป็นใคร ฉันเป็นแฟนเบย์
ไม่จริง เบย์เป็นแฟนฉัน
ฮะ นี่พวกเธอสองคนเป็นแฟนเบย์เหรอ
นั่นใครพูดอีกคนอ่ะ
ก็ฉันก็เป็นแฟนเบย์อะ
โอ๊ย นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
นี่ฉันว่าเราสามคนอะต้องนัดเจอกันแล้วแหละ พรุ่งนี้ฉันจะส่ง location ไปให้นะ
แล้วฉันจะรู้ได้ยังไงว่าฉันต้องไปเจอใครอ่ะ
เอางี้แล้วกันนะ พวกเราสามคนใส่ชุดสีแดงเหมือนกัน ตามนี้นะ
เธอคือผู้หญิงคนที่โทรมาหาเราเมื่อคืนใช่ไหม แล้วนี่มันอะไรกันอะหมายความว่าเบคบซ้อนงั้นเหรอ
ไม่จริงอ่ะ เบย์เขาบอกฉันว่าเขามีแค่ฉันคนเดียว ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาจะเป็นคนแบบนี้
ถึงเธอจะไม่อยากเชื่อเนี่ย แต่มันก็เป็นไปแล้ว ไอ้ผู้ชายคนนั้นอ่ะมันหลอกเราทั้งสามคน ฉันว่าเธอตั้งสติแล้วก็ใจเย็นก่อนดีกว่านะ เรามาหาทางแก้เผ็ดไอ้ผู้ชายเร็วๆดีกว่า
ฉันเห็นด้วย งานเนี้ยฉันจะไม่ยอมโดนหลอกฟรีๆแน่นอน
แล้วพวกเธอจะเอาคืนกันยังไง
ฉันนึกออกแล้วว่าเราจะเอาคืนมันยังไงดี
เฮ้ย ทำไมอยู่ๆโทรมาพร้อมกันวะ
ปิดมือถือด้วยนะครับ เรากำลังประชุมอยู่
เออครับหัวหน้า ขอโทษทีครับ เอ้ย เชี่ยซวยแล้วกู
ตัวอะไรของคุณเบ
เปล่าครับหัวหน้าไม่มีอะไรครับ เอาไงดีวะเนี่ย
คุณเบ นี่ถ้าเกิดคุณยังทำกิริยาแบบนี้อีกนะผมจะขอเชิญตัวคุณออกไปจากห้องประชุมเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ต้องออกไปไหนทั้งนั้นแล้วค่ะเบ
นี่พวกคุณเป็นใครเนี่ยเข้ามาที่นี่ได้ยังไง
ก็ลองถามลูกน้องคุณดูสิคะว่าพวกเราเป็นใคร
ไปดีกว่ากู เออนี่ทำไมพวกคุณทั้งสามถึงมาอยู่ด้วยกันได้อะ
นี่มันเรื่องอะไรกันนะเบผู้หญิงสามคนนี้เป็นใคร
เออหัวหน้าครับคือคือผม
พวกเราสามคนเนี่ยก็เป็นคนที่โดนไอ้ผู้ชายคนนี้หลอกนะคะ
ใช่ค่ะ พวกเราทั้งสามคนเนี่ยโดนผู้ชายคนนี้หลอกคบซ้อน
นี่มันเรื่องจริงเหรอเบ
เออหัวหน้าครับคืองี้ครับคือผมอธิบายได้นะครับบิว แบบฝันกลับไปก่อนได้ไหม คือ เดี๋ยวค่อยคุยกันตอนนี้ผมประชุมอยู่
ไม่ค่ะ ที่พวกเราสามคนมาที่นี่วันนี้ก็เพื่อจะมาบอกเลิกคุณ
โอ้ยไปบอกเลิกกันวันอื่นไม่ดีกว่าเหรอฮะถ้าจะบอกเลิกอะรอผมเลิกงานก่อนก็ได้นี่มันห้องประชุมนะผมประชุมอยู่เห็นไหมเจ้านายผมยืนตรงเนี้ย
คนอย่างคุณเนี่ยแค่โดนบอกเลิกมันไม่พอหรอกค่ะมันต้องโดนแหกหน้ากลางที่ทำงานแบบนี้แหละมันถึงจะสะสม แล้วดูสิถ้าเจ้านายเห็นว่าคุณเป็นคนแบบนี้เนี่ยเขายังจะให้คุณทำงานที่นี่อยู่ไหม
เบ ทำไมนายเป็นคนแบบนี้เนี่ย ฉันผิดหวังในตัวนายมากเลยนะ เสียแรงที่ฉันอุตส่าห์เลื่อนขั้นให้เป็นถึงหัวหน้าแผนกแต่ทำตัวแบบเนี้ย จะไปเป็นตัวอย่างที่ดีให้คนอื่นได้ยังไง ฉันขอไล่นายออก
เอาไปนะครับหัวหน้าหัวหน้าอย่าไล่ผมออกเลยนะครับ
สมน้ำหน้า
เลวที่สุด ทำตัวเองทั้งนั้น ไปกันเถอะพวกเรา
เดี๋ยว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 ไอ้ยอย่าทิ้งผมไปดิไอ้ผมผมขอโทษกรรมกรจะทิ้งผมอย่างนี้ได้ไงอะผมไม่เหลืออะไรแล้วนะผมขอโทษกรรมกร หัวหน้าครับ ให้โอกาส
ออกไปได้แล้วฉันไล่นายออก ไป
แต่หัวหน้าครับ